Extrude Max
Extend Magazine
มีทั้งหมดกี่ด่านวันนี้18เลยว่ะ Payback ครับ ใช้นี่ครับ ด่านนี้มี Fake Civilian 2นะครับ มี Civilian 4นะครับ แล้วก็ Spec 15นะครับ งานดีงานดี คุณสามารถหยุดยั้งการบุกเข้ามาที่ Morgan Medical ได้ แล้วก็ช่วยเหลือเอาแลบนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือห้องทดลองของพวกเรานะครับ ได้ในวันเดียวกัน สุดยอดเลย หัวหน้าต้องการจะคุยกับพวกคุณทั้งสองคน เกี่ยวกับการเลื่อนยศนะครับปากิน ที่ฉันเคยขอเขาเกี่ยวเรื่องนี้เอาไว้นะครับ เดี๋ยวนะ ไปคุยเรื่องเลื่อนยศแล้วทำไมกูต้องเตรียมปืนไปยิงพวกมึงด้วยวะเนี่ย Lockpick Extrude นี่มันช่างมัน Laser กัน อะไรอ๋อปลดช่องแล้วนี่ว่าเย็ดเก้ flashbang ไปเพิ่มสิวะ เราจะเน้นกับการเคลียร์ห้องที่มากขึ้นนะครับ นะครับ ยาที่มีคน อะไรอะ order to order order movie producer use the terrorist นั่นแหละทำงานให้กับพวกผู้ก่อการร้ายอย่างนั้นเหรอ
ไอ้ movie producer ถูกแบบเหมือนวางตัวไว้ให้เป็นแบบ
เป็นหมัก
ผู้ก่อการร้ายอ่ะ
อ๋อ โอเคเฮียสับขี้เกียจแปลมากเลยเฮียอะไรอะ งั้น ขอถาม อะไรวะ ช่างหัวแม่กูเริ่มสมองไม่รันแล้วเฮีย เราปกปิดเรื่องนี้มาตลอด15ปี
เออ
ฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ใครบางคน จะต้องถูกเปิด
ต้องรู้เรื่องจริง
รู้เรื่องนี้นะครับ
ต้องรู้ความจริง
September 8 September 1998 เวลาเที่ยงนะครับ
มีหัวหน้า
เชฟ ภายใต้การดูแลของเอเจนต์นะครับ ในที่สุด
ไอชวะสตาชวะสตานิสเวกี้นี้
ไอ้
กำลังเขาเรียกอะไรคดี
quest แรก
คดีเนี้ยถูกสืบสวนโดยแบบนักสืบลับ
อ่าฮะ มัน
ดูเหมือนว่าโคลัมเบียนมาเฟียโคลัมเบีย
มาเฟีย เกี่ยวข้องกับมาเฟียโคลอมเบียนะครับ
อ่า
แล้วก็เป็นไอ้ไม่ดิต้องบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับ มาเฟียของโคลอมเบียที่ทำการโจมตีที่มอร์แกนเมดิคอลนะครับ ที่เมื่อไม่นานมานี้
อื อย่างน้อยก็มีส่วน
I just finished all the legal paperwork นะครับ เรา
Legal เป็นแบบพวกเอกสารด้านกฎหมาย
ได้จัดเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้ว และในที่สุดพวกเราก็สามารถที่จะจัดการกับพวกเขาได้นะหยิบแบกเขาใช่ไหม พวกเขานะครับ อยู่ล่าสุดนะ พวกเขาอยู่
เปิดคาสิโนอยู่ ชื่อว่า 12 is better than 6
12 ไอ้เหี้ย12ที่ดีกว่า6ไอ้สัส <laughs> แน่นอนสิวะ แต่ว่าที่เนี่ยทำเงินได้ดี แล้วก็ what do I do ก็รู้นะช่างมันเถอะ เราต้องเข้าไปที่คาสิโนนี้สินะ ซึ่งคาสิโนเนี้ยสามารถพบพยานที่เกี่ยวข้องกับพิมโรสได้
เกี่ยวข้อง มีความเกี่ยวข้อง กับ Primrose bombing และการวางระเบิดที่พิมโรส
แต่ว่าไม่เกี่ยวกับ Stone Unturned หรอวะ Left no stone unturned get it ช่างมันแล้วกันกูบวกเลยสัตว์ บ้าเอ้ย เรื่องนี้มันชักแปลกๆแล้ว
มันแปลก มันเหม็น
กำลังจะ กินไม่กินตู่ๆนะครับ แล้วเรื่องโปรโมทพวกเราล่ะ จอนแม่งอยากจะเลื่อนขั้นอย่างเดียวเลยว่ะ กูต้อง
<laughs> กูมีครอบครัวที่ต้องเลี้ยง
หาเงินมาให้ครอบครัวของฉันเนี่ย ครอบครัวฉันต้องกินต้องใช้นะ จอนแม่ง
เฮ้ย
มองในแง่ดีเข้าไว้ใส่
มองในแง่ดีเข้าไว้
At last นะครับ keep getting our new gear นะครับ เราตอนนี้เราได้ปลดเราได้ของใหม่ๆมาบ้างแล้วนะเนี่ย new gear แต่ว่ามันกินไม่ได้ด้วย
นิวเคลียร์ แดกไม่ได้ริก
ไอ้เหี้ย
ของเล่นใหม่แดกไม่ได้ริก
โคตรปั่นเลยสัตว์ ถ้าอย่างนี้สินะ
ระวังประตูเปิดอัตโนมัติ
มี evidence รออยู่ Get down now แฟดรออยู่ ว่าห้องนี้ยังไงก็ต้องแฟด
ไม่เห็นนะ
ระวัง ซ้ายระวัง
ไม่มีรู้แล้วมันไม่มี แกไหนก่อน
ห้องนี้ก่อนก็ได้ ถ้ามีคนจะบิดเข้าไป
มี
บิดเข้าไปแล้ว อ๋อ ไอ้เหี้ยชักกระตุกด้วยว่ะ
ในห้องกว้างเกิน
มีซิลมีเฟกนะ
เรียน
ระวัง มีเฟกหนึ่ง เดี๋ยวกูเปิดมึงยิงนะอ๋อเหี้ย
เฟก
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีก็เปิดเลยถือว่ามาแล้วโอเคอันนี้สุด เหี้ยคาสิโนเหมือนคาสิโนล้างเลยแต่
มีหอยาว
เดี๋ยวเตรียม
หอยาวไม่มีใคร
โอเค
ห้องซ้ายมีหนึ่ง หนึ่ง มีหนึ่ง
หนึ่งใช่ไหมเปิดยิงปังเรียบร้อย นี่ มีงานไวเสมอว่ะ มึงจะส่องระยะไกลไม่ได้เมฆ
ห้องนี้ ว่างไม่มี
เปิดไปเลย
หนึ่ง
เตรียม เปิด <laughs> วิ่งดีนะไอสัตว์ยิงกันหน้าแม่ง แฟดพร้อม
ไม่มีอ๋อมีใกล้มีใกล้
มี เดี๋ยวกูเปิดมึงยิงเปิด โอ้ยเหี้ยห้องโคตรกว้างไปข้างบนก่อนแล้วกัน กว้างชิบหาย
ไม่มีไม่เห็น
เอาไง
หนึ่งแป๊บนึงนะ หนึ่ง
เตรียม เดี๋ยวโอเคไข่ให้ พร้อม <laughs> เพื่อนแม่งเปิดประตูอัดหน้ากูเลยว่ะ
ประตู ติดประตูเกะกะที่หายใครออกแบบห้องวะเนี่ย เปิดประตูชนกัน หนึ่ง
เอาไงบริดหรือว่า
จัดการได้ปะ
มีแฟดอะ
แปดเหรอแปดก็ได้
โดนข้ามโต๊ะ
เหี้ยป่าแม่งลงกลางโต๊ะเลยสัตว์
มีก็ไปต่อยหมับเรียบร้อยต้องการอะไรต้องการจับมึงเนี่ยไอสัตว์
ไอ้ตรงนี้บีบได้นี่น่าจะช่วยเนี่ยบีบตรงนี้เลย
เราไม่รู้เลยนะมีคนไหม มึงไปดูก่อนไหม
แล้วเดี๋ยวกูวิ่งไปดูก่อน เนี่ยห้องมันอันตรายจังวะ
เออแม่งพร้อม surprise motherfucker ตลอดเวลา ให้เดาว่าน่าจะมี
civilian หนึ่ง
อาจจะ fake งั้นไม่บิดแล้วกันไอ้สัตว์
เก็บบีบไว้ก่อนก็ได้
เออ ห้องแม่งเยอะเกิน
มีประตูอัตโนมัติระวัง ทิบหาย
อ่ะ มาสิสัตว์ เย็ดเค
สวย
นัดเดียวได้ศพ3ศพไปสัตว์ เย็ดเคมันทำควยอะไรห้องน้ำกันเยอะแยะไว้สัตว์ อ๋อห้องนี้เปิดไปยังออกมันออกมาแล้วนี่นะใช่ไหมใช่
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย มีมนี้
อะไรวะ
เหี้ยเลยนี่
มีไหม
กูลงในเจเนอรัลอ่ะ
ไม่เห็นไม่มีไม่มี
โอเค
When World War Three start and your best friend die first.
เหลือห้องไหน วะ
No เขียนนูนูไม่ใช่ no
หนูไปสัตว์
ไม่แต่มันเขียน
เหลือห้องไหนวะที่ยังไม่เคลียร์เนี่ย
no เยอะๆมันหลอก
เนี่ยด้านนี้ไง
โอ้ยยังมีอีกเหรอวะ
มึงมีสตันเหลือปะ
ห้อง มีแฟต มีสตัน1แฟต1มาก่อนเลยแล้วกันเปรียบ1ทีสตันไปสัตว์
เฟกซะด้วย เปิดเคลียร์อะไรก็ได้จริงๆห้องเล็กนิดเดียวเอง
กลัวโดนยิงแสกหน้ากลับมา
ไม่มี ไม่มี civilian หนึ่ง
พร้อมนะ เรียบร้อย
นี่มีของจริงหนึ่ง
กูมีสตัน
จัดการเลย เปิดแล้วยิงเออ
หมดแล้วเทเตอร์หลังจากนี้คือแดกลูกปืนกูจริงแล้วเหี้ยตะกัว พร้อมบวกของคุณนี่เหี้ย ไม่มี
ก็หมดแล้วนี่หว่า
แสดงว่าต้องมีห้องซ่อนเหรอวะ ข้างนอกเหรอ นั่นไง
What the
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมันมาจากไหนวะ
นั่นดิ มันออกมาจากข้างในหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ ไอ้เหี้ยการที่เคลียร์ข้างในข้างนอกหมดข้างในหมดแล้วแสดงว่าอยู่ข้างนอกไอ้สัส
อ๋อห้องนี้ต้องแฟด เดี๋ยวนะดูให้ก่อน
ดูก่อนก็ได้
หนึ่ง
ก็
ไกล
โอ้โอเคแฟด เดี๋ยวคุณกินแฟดก่อนโอเค พร้อม โอเคข่าวกูก็ข่าวไอ้สัส มี
หนึ่ง
ต้องบีด มุมไม่มี ตั้งเรียบร้อย ไอ้เหี้ยสเปซใครอัดหน้าไอ้สัส โคตรเหี้ยเป็นคนจริงตาบอดแล้วไอ้สัส
<laughs>
ไม่มีมั้งไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
ล็อกด้วยโอเค
หนึ่ง
มี เลเซอร์พร้อมแป๊บหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งสองสาม วิ่งเข้าไปเลย
จับสิโว้ยเก็บแต่ปืนไอ้สัส
ไม่มีอีกหนึ่ง
ไปอยู่มุมหน่อยดิเหี้ยเกะกะ <laughs> เอาตูดดันเข้ามุมไปแม่งเลย
หนึ่งนี่มึงเก็บเลย
แป๊บแป๊บแป๊บหลบหน่อย
ตรงนี้นะ
หลบหน่อยหลบหน่อยมึงอะ
แป๊บหนึ่งกูกำลังหาปุ่ม cancel อยู่
เหี้ยนึกว่ามึงจะขวางอย่างนั้นยิงเข้าตูดมึงแน่นอนไอ้สัตว์
ตรงนี้คนหนึ่งนะ
โอเค เรียบร้อย
On the ground now!
เก็บปืนนะเฟกซิวิเลียน
เฟก
เดี๋ยวปิดประตูก่อนไอ้สัตว์
มีหนึ่งเป็น civilian ไม่รู้ fake ไหม
เตรียมแฟลชแล้วกัน
กูเอง
ไม่เอา
Get down!
ต่อยหนึ่งที มี มึงเปิดแล้วยิงก็ได้ เรียบร้อย ห้องนี้เคลียร์
ระวังทางยาว
ไปบนก่อนไหม
Police, drop your weapon!
ต่อยหนึ่งที ตั้งอยู่บนโต๊ะไอสัตว์
Get down now!
<laughs> เกะกะพวกมึง โอเค
หนึ่ง
พร้อม เลเซอร์กูหมดละ
Police, drop your weapon.
จากนี้คือปืนจริงแล้วเหี้ย
หนึ่ง
ไม่รู้เฟกไหม
Get down! Hands in the air!
ไอ้เหี้ยถือสเปรย์พริกไทยขู่
ตรงนี้เคลียร์ไงดีวะ
ต้องเปิดทีละห้อง
ตรงนี้เลยแล้วกัน
ไอ้สัตว์เทพ
<laughs>
ระวังเซอร์ไพรส์ด้วยเหี้ย โอ้มันอยู่ข้างล่างว่ะ ไอ้เหี้ยแล้วประเด็นคือห้องน้ำปิดไม่ได้ด้วยเหี้ย ปิดก็เท่านั้นเลย
น้องบาส
อ๋อนี่แป๊บนึง
ไปไหน
Police, drop your weapon!
ไอ้กลัวสเปรย์พริกไทยนี่ของเทพว่ะ
เปิดปุ๊บฉีดปั๊บ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งมึงแม่งโคตรปั่น
กูนึกว่าบริษัทกำจัดแมลงสาบ
เหี้ย
อ้าวล็อก
นาทีกู <laughs> ฉีดซิวิเลียนด้วยข้างนอกไอ้สัตว์
เออ
เดี๋ยวนะ
อ้าว
หรือว่ามีห้องที่เราไม่ได้เปิดวะ
ระวังแม่งวิ่งมา surprise motherfucker
พยายามอยู่
อ๋อมี ตรงนี้เหรอ ตรงนี้อ่ะ
เออ อ๋อใช่ มี
หนึ่ง
บีดชาร์จแม่งเลยสัตว์ของเหลือ
เหลืออ่ะ
ใช้ให้หมดของรัฐไอ้สัตว์ ชาร์จ
เรียบร้อย
อ๋อ ไอ้เหี้ย
นั่นแหละ
กำจัดแมงสาบไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยบริษัทกำจัดแมงสาบ
เยสเอบวกว่างานดีนะเราเว้ย ไอ้เหี้ย
สเปรย์พริกไทยอย่างเทพ
เอ
เกียร์ห้องน้ำอย่างดี
อ <laughs> เฮ้ลิก เช็คดูนี่สิ นี่มัน เลเจอร์คืออะไรวะ ผู้นำเหรอวะ
แฟม
อ๋อ แฟม from the Hollow Chemical โรงงานผลิตยาที่อยู่นอกเมือง นี่มัน เรือขนส่งขนาดใหญ่ กำลังจะถูกส่งไป ไม่ถูกส่งไปเมื่อคืนนี้ Saturday today แล้วก็ดูผู้ซื้อสิ Stone and Robert First Weapon and อุปกรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะอาวุธหรือระเบิดนะครับ
แล้วก็ระเบิดแล้วก็พวกสารเคมี
อ๋อ หรือว่าพวกเขาซื้อขายกัน
เอาไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ฉันเองก็ไม่รู้ แต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่
ไม่ใช่เรื่องดีแน่ ไม่รู้เหมือนกันเอาไปทำอะไรแต่ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ
แล้วก็กำลังจะมีขนส่งเร็วๆนี้อีกหนึ่งล็อต พวกเราต้องรีบไปที่โรงงานก่อนที่มันจะออกไป
ไอ้พวกเหี้ยนี้ทำงานไม่พักไม่ผ่อนเลยสัตว์